สวัสดีครับ เราจะมาการการวัด capacitor นะครับ หรือ C start
นอนลง
ตัวนี้เป็นตัวกลมนะครับเป็นของ TOSHIBA นะครับ รุ่น อี แอล แปดห้าแปด ซี ครับ สิบสอง นิ้วนะครับ ของเขาจะ ตัวนี้ก็จะใช้ สองจุดห้า ไมโครฟาราดครับ เขาจะใช้ สองจุดห้า ไมโครฟาราด ทนแรงดัน สองร้อย โวลต์ เอ ซี เท่านั้นเองครับ ใช้ความถี่ ห้าสิบ หกสิบ เฮิรตซ์ครับ ห้าสิบทับหกสิบ เฮิรตซ์ สองจุดห้า ไมโครนะครับ อันนี้เขาต่อ สายนี้นะครับ เป็นสายสีเขียวนะครับ สังเกตดูนะครับ อันนี้คือสายรันครึ่งขดครับ ที่ต่ออยู่กับ capacitor นะครับ สายสีน้ำเงินที่ต่ออยู่กับขั้ว capacitor นะครับ อันนี้ก็เป็นสายสตาร์ทครับ สายสีน้ำเงินเขาจะมีสองเส้นนะครับ เส้นหนึ่งก็จะเป็นสวิตช์เบอร์สองไม่เกี่ยวข้องกันครับ แต่จะใช้สีเขียวสีน้ำเงินเหมือนกันครับ อันนี้ก็คือสายสตาร์ทนะครับ ส่วนสีเขียวก็คือสายรันแบบครึ่งขดครับเขาไปต่ออยู่กึ่งกลางของขดรัน นะครับ หรือประมาณกึ่งกลางของขดรันนะครับ หรือประมาณกึ่งกลางของขดมอเตอร์หลักนั่นเอง ดังนั้นแรงไฟเขาจึง ใช้แค่ สองร้อย โวลต์ เอ ซี นะครับ อ่าทนแรงดันสูงสุด แต่ถ้าเป็นของที่ต่อเต็มขดจะต้องใช้ถึง สี่ร้อย โวลต์ เอ ซี ครับ อ่า ตรงนี้เป็นของญี่ปุ่นนะครับ เขาจะต่ออยู่กึ่งกลางของขดรันนะครับ ประมาณกึ่งกลางของขดรัน ว่าไปที่ย่าน ไดโอดครับ กดให้เป็น นาโนฟาราด จากนั้นก็ทำการวัดนะครับ การวัดเราจะต้องถอดสายออกหนึ่งเส้นด้วยนะครับ เราจะต้องถอดสายออกหนึ่งเส้นนะครับ บัดกรีออกหนึ่งเส้นครับ ถ้าไม่บัดกรีออกหนึ่งเส้นก็จะวัดไม่ได้ครับ สองจุดสี่หก สองจุดสี่หก ไมโครฟาราดครับ ถ้าวัดได้อย่างนี้นะครับตัวมันเขียนว่า สองจุดห้า ไมโครฟาราดครับ ถ้าวัดอย่างนี้ได้อย่างนี้ก็แสดงว่า C ตัวนี้ดีครับ capacitor ตัวนี้ดี ใช้ได้ครับ การวัด capacitor นะครับ จะต้อง บัดกรีสายออกหนึ่งเส้นนะครับ จะเป็นสายสีน้ำเงินหรือสีเขียวก็ได้ออกหนึ่งเส้นนะครับ จึงจะสามารถวัดได้นะครับ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ